สวัสดีค่ะ พบกับเพจคลินิกกฎหมายแรงงาน อี พี ที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ ในวันนี้ค่ะ คุณอยู่กับแอดมินโบวี่เช่นเคยค่ะ โบได้หยิบเอาบทความบทหนึ่งค่ะ จากเพจคลินิกกฎหมายแรงงานเนี่ย มาเรียบเรียงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันกับประเด็นที่ว่า เสนอให้ลาออกถือว่าผิดกฎหมายหรือไม่ ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดเนี่ย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานคลินิกกฎหมายแรงงานและพี่ๆทนายกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปรับฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เชื่อว่าคำถามนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคน เพราะว่าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลยค่ะ ในกรณีที่นายจ้างเนี่ยเรียกมาคุยและเสนอให้ลาลาออก โดยแลกกับเงินช่วยเหลือบาง ซึ่งน้อยกว่าค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนด จึงเป็นคำถามคาใจลูกจ้างหลายคนค่ะ งั้นคลินิกกฎหมายแรงงานขอให้ความเห็นในกรณีดังกล่าวแบบนี้เลยนะคะ หากการเสนอให้ลูกจ้างลาออกไม่ว่าด้วยพิษของเศรษฐกิจ สภาพการดำเนินการของบริษัทหรือประวัติการทำผิดทางวินัยของลูกจ้างเอง ถ้าการเสนอนั้นไม่ได้เป็นการบีบบังคับข่มขู่กดดันหลอกลวง ลูกจ้างได้พิจารณาถี่ถ้วนแล้ว จึงลาออกเพื่อแลกรับกับข้อเสนอดังกล่าวแบบนี้ นายจ้างไม่ผิดกฎหมาย และข้อตกลงดังกล่าวบังคับใช้ได้ไม่ถือเป็นการเลิกจ้าง นั่นก็เพราะว่าลูกจ้างบางท่านที่อาจจะมีประวัติทางวินัยไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราว ถึงขั้นฟ้องร้องเลยยอมรับข้อเสนอดังกล่าว หรือบางท่านมองว่าไม่อยากเป็นความและอยากได้รับการชำระเงินเป็นก้อน เป็นกลุ่มแรกๆ เป็นต้น อย่างไรก็ตามค่ะ ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ การพิจารณาดังกล่าว ลูกจ้างเองอาจจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ถึงความคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นตัวเงิน เวลา สิทธิตามกฎหมายแรงงาน ซึ่งคำนวณจากอะไรก็ดูจากค่าชดเชยตามอายุงาน และเงินอื่นๆ อันพึงได้รับตามกฎหมาย ส่วนจะมีอะไรบ้าง กดติดตามในเพจเลยค่ะ เราจะอัพกันอยู่เรื่อยๆ เพจใน Facebook นะคะ ก็เข้าไปกดถูกใจในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ